สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักและคิดถึงทุกๆคนครับ วันนี้คุณภรรยาจะทำต้มไก่ให้บุญส่งถึงกับลูกๆรับประทานกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการปรุงครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ขิงข่าตะไคร้ลงไป แล้วก็พอน้ำเดือดเต็มที่ก็ใส่เนื้อไก่ลงไป ต้มให้สุกนะครับ พอต้มเนื้อไก่ให้สุกแล้วก็ใส่เครื่องหอมลงไปครับ มีใบมะกรูด หอมสด มะเขือเทศ ดูเหมือนว่าคุณภรรยาจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ต้มไก่สุกแล้วครับ สีสันสวยงามมากๆครับ คุณภรรยาตักโชว์ใหญ่เลยครับ ชิ้นไก่ก็พอดิบพอดีเลยนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ น่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมครับ กำลังจะตักไปสู่สำรับอาหารแล้วครับ ตักมาแล้วครับ ต้มไก่ชามใหญ่ หน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ มีข้าวเหนียวกระติบใหญ่ด้วยครับ น้ำดื่มสะอาดสับปะรดครับ ผลไม้หลังอาหารครับ น่ารับประทานมากๆครับ ขอบคุณท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ